ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยทางถนนกรมทางหลวงศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่บริเวณถนนหน้าแขวงทางหลวงแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยทางถนนศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมุ่งหวังลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุลดจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้น้อยลงซึ่งกรมทางหลวงได้เตรียมความพร้อมเพื่อเพิ่มมาตรการในการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยภายใต้โครงการเดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
สำหรับการจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยและศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในครั้งนี้ มีหน่วยงานที่เข้าร่วมปฏิบัติงานทั้งส่วนราชการ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม แขวงทางหลวงแม่ฮ่องสอน แขวงทางหลวงชนบท ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน ขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทุกองค์กรภาคีเครือข่าย โดยจะได้จัดเจ้าหน้าที่อยู่เวรยามประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้บริการแก่ประชาชนให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางมากยิ่งขึ้น
เส้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพขนาดนี้ทางตรงค่อนข้างจะน้อยเลยละครับส่วนใหญ่จะเป็นทางโค้งแล้วก็สูงชันก็
ค่ะ